วันนี้กลุ่มของพวกหนูจะมานำเสนอหุ่นยนต์บังคับมือเพื่อดันวัตถุค่ะ
อันนี้ก็คือโครงร่างแบบที่หนึ่งนะคะ
อันนี้ก็คือโครงร่างแบบที่สองนะครับ
อันนี้ก็คือโครงร่างแบบที่สามนะคะ
แล้ววัสดุมีอะไรบ้าง
มีแผ่นอะคริลิก มีฉาก มีน็อต แล้วก็น็อตกันคาย แล้วก็เฟืองครับ แล้วก็ข้อเบี่ยง แล้วก็ รางถ่านและฐานครับ
ส่วนอันนี้จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะคะ จะมีรางถ่านฐานแล้วก็สายไฟค่ะ
แล้วปัญหาล่ะ มีอะไรบ้าง
ปัญหารอบที่หนึ่งก็คือน็อตครับ มันไม่เท่ากันครับ แล้วก็ เฟืองครับ แล้วก็ ขาครับ มันต้องตัดใหม่แล้วก็เจาะใหม่ครับ
แล้วปัญหาครั้งที่สองล่ะ
อันที่สองก็คือ ตรงนี้การตัดเนี่ยมันไม่เท่ากันครับ แล้วก็ ขาขาเนี่ยครับ มันเบี่ยงไปเบี่ยงมาครับ มันชนกันครับ
แล้วปัญหาครั้งที่สามล่ะ เราจะแก้อย่างไร
แก้ก็คือ ท่อ พี วี ซี นี้เราต้องขัดใหม่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องขัดให้มันเท่าๆกันครับ
กลุ่มของพวกหนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ